ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ที่สาม ตุลาหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับก็มีโอกาสมาเปิดราคาควายตัวหนึ่งครับผมนะครับ มื้อนี้เป็นควายแม่สาวน้อยเด้อครับเด้อนะครับ เอาบ่เป็นการเสียเวลาบ่ว่าหลายครับผมไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นแล้วครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำภาษีเจ้าหน่อยครับผมอยู่ไส
ครับผมนายไปทูลครับ
ครับผม
ครับ
อยู่บ้านใดครับผม
อยู่บ้านหนองสองห้องหมู่สิบครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับ ครับผมนะครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายมีจักตัวเนาะมื้อนี้
มีอยู่
คือส่งหลายอยู่ครับ
สองโคมครับ
สองโคมแต่เพิ่นสิเปิดสองโคมนะครับเด้อแต่ควายเพิ่นเต็มคอกอยู่
ครับ
นะครับ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดนะครับ
สองโคมกับแม่แม่สาว
ครับผมผ่านมาทางหนองสองห้องนี่ก็แวะได้ครับผมแต่ว่าควายเพิ่นหลายนะครับ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับ เปิดแค่ สองโคมนะครับ เอาความสูงตัวนี้หลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับเด้อนะครับร้อยสามสิบเขาเป็นลูกตัวใดครับผมนี่
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญครับผม มีเอกสารบ่ครับ
มีครับผม
เอาขอเอกสารยืนยันนะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับเด้อ นะครับ เอกสารยืนยันครับผมนะครับ ผสมวันที่เจ็ดครับผม ที่เจ็ดเดือนสามหกสี่นะครับ ส่วนกำหนดคลอดนี่ก็วันที่สี่สิบสอง หกสามครับผม เดือนสิบสองหกสามนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบ ในเอกสารเขาได้ครับผมนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ หลอดใสๆนะครับ หลอดเก้าเจริญครับผม อายุจักปีครับวันนี้ ค่อย
เดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนครับผมนะครับ อ่ะเอกสารครับผม กล้วยเขามีตำหนิหยังบ่ครับนี่
บอครับบ่มีตำหนิครับรับประกันครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ เอาหมุนให้ผมเบิ่งแหน่ หมุนท้ายมาให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกันครับผมนะครับ เดี๋ยวผมสิสอบถามราคาให้เพิ่นหมุนให้เบิ่งซะก่อนครับผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบิ่งท้ายครับผม ลูกสาวเก่าเจริญครับผม ตำหนินี่ที่หางมีบ่ครับนี่
บอครับ
บ่มีเด้อครับเด้อตำหนิที่หางนะครับ วิทย์ภูเขียวก็ตรวจสอบเบิ่งแล้วครับผมนะครับ ความสูงเท่าใดก็
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับเด้อนะครับ อ่ะหมุนหน้ามาครับผมบัดนี้ หมุนหน้ามาผมผมสิถามราคาเบิ่งว่าเพิ่นสิเปิดหลายไปเนาะโคมนี่นะครับอ่ะ ได้การแล้วครับผม เปิดหลายปานใดครับผม
เปิดไว้เศร้าสองครับ
เศร้าสองคือสองแสนสองบ่ครับ
สองแสนสองครับ
สองแสนสองครับผมนะครับ เพิ่นแย้มราคามาแล้วครับผมสำหรับลูกสาวเก่าเจริญนะครับเด้อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อยู่บ่ครับ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้แล้วว่านะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้กับพานครับผม
ครับ
เอาขอเบอร์โทรนะครับผมขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
สองแปดสองหก
สองแปดสองหกนะครับเด้อนะครับ สามารถ โทรมาสอบถามราคากันได้ต่อรองกันได้เพื่อนว่านะครับ อ่ะต่อไปเป็นโคมแม่ลูกครับผม นะครับโคมแม่ลูก สวยๆนะครับ แม่ของเขานี่เป็นสายไดเนาะครับนี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับผมโอ้หน่วยการดีนะครับแข้งขาดีครับผมนะครับ แข้งขาดีนะครับหน้าเขาเปิดนะครับ ตกกันซ้อนอย่างสวยงามครับผมนะครับหน้าเขา เปิดนะครับตัวนี้มีตำหนิยังบ่ครับโคมแม่ลูกโคมนี่
บอครับ บอมีตำหนิครับ
มีแต่สวยงามเนาะ
ครับมีแต่ความสวยงาม
หน้าโหนกกระบาลใหญ่ครับผมบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
มันกอดล่ำหมดละ
ข้อสองอ่องนะครับข้อสองเซน นะครับ ห้างเผิงใหญ่นะครับ ลำโตดีครับผมนะครับ ความสูงหลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านะครับ โอ้งามครับผมกล้วยตัวนี้นะครับ ผมทายย้อนแสงให้ผมยืนอยู่ทางนี้ดีกว่า อ๋อ นี่ครับผมนะครับเบื้องท้ายน้ำกันครับผม เบื้องท้ายน้ำกัน เบื้องท้ายเบื้องแผ่นหลังนะครับประกอบการตัดสินใจจักน้อยครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบื้องแม่ซะก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายลูกให้เบื้องครับผมนะครับ โอ้หน้าเขาสวยครับผมนะครับ แต่ละลูกสาวนี่เด้อครับเด้อลูกลูกสาวเขา
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ้มอายุจักเดือนครับผมนี่
ไปเพิ่นว่าสี่เดือนกว่า
โอ้ครับผม นี่เด้อครับเด้อลูกสาวนะครับ ลูกสาวนะครับ
แม่กันทับด้วยครับยังบ่พันรอบ
ตัวแม่ทับเราบ่ นี่ครับลูกสาวสวยๆนะครับ ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ แม่ทับตัวใดไว้ครับ
ครับเบิ้มครับเบิ้ม
ทับเบิ่มมีเอกสารบ่ครับ อันนี้
อันนี้
อันนี้เป็นเอกสารของแม่ตินี่
ครับตัวทับครับ
โอ้เป็นเป็นเอกสารของแม่นะครับเด้อนี่อยู่อยู่ในท้องแม่เขานี่ครับผม ผสมเบิ่มพันล้านนะครับวันที่เก้าพฤศจิกาหกสี่ครับผมนะครับ ส่วนกำหนดข้อนี่วิทย์ภูเขียวสิบ่ได้อ่านหรอกครับเพราะว่ากล้วยมันก็บ่เป๊ะๆนะครับอาจสิเกินอาจสิเหลือดจักน้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็สามารถตรวจสอบได้อยู่ในเอกสารครับผมมีใบมีหลอดด้วยครับเด้อนะครับ ถ้าเบิ่มพันล้านนะครับ สำหรับแม่เขานะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเอกสารลูกมันบ่ครับนี่
สามลูก สามลูก
วันที่ห้าสิงหาหกสามครับผมนะครับ
สี่เดือน
กำหนดคลอดนะครับวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกสี่ครับผมนะครับ อันนี้เป็นเอกสารลูกสาวเขาเด้อครับเด้อนะครับ เบิ่มพันล้านคือกันครับผมนะครับ เอานะครับโคมแม่ลูกนะครับมีเอกสาร ถูกต้องนะครับ เอาไปที่นี่ผมติดถามราคาครับผมบัดนี้ สำหรับกล้วยโคมนี่เนาะครับเนาะ สิว่าหลายปานใดครับผม
สามแสนสามหมื่นครับ
สามแสนสามหมื่นบาทครับผมนะครับ
ครับ
แม่สวยๆนะครับ เขาตกก้อนทอน อย่างสวยงามครับผมนะครับ พร้อมลูกสาวที่สวยนะครับของเบิ่มพันล้านนะครับ ความสูงของแม่เขานี่อยู่ที่ร้อยสามสิบเก้านะครับวัดเมื่อกี้นี่ครับผม เอาขอเบอร์โทรอีกเท่านึงครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
สองแปดสองหก
สองแปดสองหก
ครับผม
ครับผมนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาหา เจ้าของกล้วยเพิ่นได้ครับผมแม่โคแม่ลูกที่สวยนะครับ มีอีกบ่ครับบัดนี้
ครับมีอยู่ครับแม่ลูก
อ่ะสำหรับแม่นี่ก็ผ่านไปครับผมนะครับ ลดได้คือเก่าเนาะราคาเฮาก็ได้
ครับครับครับรอลองเลย
สามารถต่อรองกันได้คือเก่าครับผมนะครับ โอ้แม่ลูกที่สวยครับผม เหลืออีกโคมหนึ่งนะครับได้เหลืออีกโคมหนึ่ง อ่ะ แม่ลูกโคมที่สองครับผมนะครับ แม่ลูกโคมที่สองครับผมนะครับ แม่เขานี่สูงหลายปานใดครับผม
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
สูงร้อยสี่สิบสองครับผมนะครับพร้อมลูกสาวบ่ครับนี่
ครับลูกสาว
พร้อมลูกสาวด้วยครับเด้อ
สาวเบิ่ม
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ว่าลูกสาวเก่าเจริญ
เอกสารเขามีบ่ครับ
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เอามานำครับ
โอ้ปัน
รับประกันมีอยู่
ถ้า พี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งเนาะครับเนาะก็สามารถยืนยืนยันได้เนาะครับเนาะ
ครับได้ครับ
แต่เอกสารเพิ่นบ่ทันได้เอามาให้
ครับ
ควายเพิ่งจะมาฮอดเพิ่นว่าครับผมนะครับ เอกสารเพิ่นสิเอามาทีหลังนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเอกสารนะครับก็สามารถเบิ่งได้นะครับ ความสูงของแม่เขานี่อยู่ร้อยสี่สิบสองครับผม อ่ะวิทย์ภูเขียวก็สิบ่ได้ บรรยายหลายครับผมให้ภาพบรรยายเอาครับผมนะครับ เอาหน้าเขาลงลงจักหน่อยครับเอาหน้าเขาลงจักหน่อย หน้าเขาสวยครับผมกล้วยหน้าเขาสวยเด้อครับเด้ออัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเพราะว่าสิเป็นตาแต้มแจ่มจ้ำข้อสองเซนนะครับ เล็บดีเล็บสวยครับผมสำหรับเล็บเขานะครับบ่มีตำหนิหยังบ่ครับกล้วยเฮา
บ่ครับบ่มีรับประกันตำหนิ
บ่มีตำหนิครับผมสูงร้อยสี่สิบสองครับผม พร้อมลูกสาวนะครับ พร้อมลูกสาว อ่ะไล่ไล่ลูกสาวมานะครับ พร้อมลูกสาวด้วยครับเด้อแม่แม่แม่เขาทับหรือเปล่าครับ
ยังครับยัง
แม่พอท่านได้ทับครับผม
ลูกก็ได้สี่เดือนครับ
ครับผม
ลูกเก้าเจริญ
ครับ นี่เด้อครับเด้อลูกสาวนะครับ
ไปก็มีอยู่
ลูกลูกสาวเป็นลูกสาวตัวใดครับนี่
เก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญนะครับ ได้ยักเดือนแล้วครับ
ได้สี่เดือนครับ
ลูกสาวสี่เดือนครับผมนะครับ ลูกสาวเก่าเจริญสี่เดือนที่สวยหนาๆครับผมนะครับ นี่ครับผม แข้งขาดีที่เขาเนาะครับเนาะ
ครับยังขาดี
แข้งขาดีสำหรับลูกสาวด้วยครับเด้อลูกสาวเก่าเจริญสวยๆนะครับ แข้งขาดีนะครับ หนาโหนกกระบาลใหญ่ครับผม นะครับ เอาสำหรับครอบนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวว่ามาพอสมควรแล้วครับผม สิเปิดไลฟ์บันไดครับผม
เปิดไปสามแสนห้าหมื่นครับ
สามแสนห้าหมื่น
ครับ
ครับผมนะครับ สามแสนห้าหมื่น ก็สามารถต่อรองกันได้คือเขาเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้คือเก่าล่ะ
อ่ะสุดท้ายนี่ขอเบอร์อีกเทื่อนึงครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
สองแปดสองหก
สองแปดสองหก
ครับ
ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ สนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามต่อรองพูดคุยกันครับผม ว่าสิลดให้ได้ได้หลายปานใดนะครับ สำหรับสินค้าเฮาก็บ่มีตำหนินะครับ
สวยๆล่ะตายลูกว่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิย่างไปถ่ายให้ เบิ่งควายอยู่ในคอกเด้อครับเด้อ ควายเพิ่นมีหลายอยู่ครับ แต่เพิ่นบ่ได้เปิดพวกนี้ ให้พี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งเอาครับผม
ลูกเจ้าสั้น
แม่สาวน้อยสวยๆสำหรับตัวนี้เป็นลูกเจ้าสั้นแม่นบ่ครับนี่
ครับลูกเจ้าสั้น
แข้งขาใหญ่ครับผมนะครับ แข้งขาใหญ่สำหรับตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับนี่ท้ายคือต้นนี่
ลูกเอกนรงค์กล้วยออกจากฟาร์มไป บ้านโนนตุนครับ
โอ้ ครับผม
ไอ้อยู่ฟาร์มเหินฟ้า
โอ้ครับครับ แม่ลูกครบนี่ก็บ่ทันได้เปิดเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดมากก็จังมาเบิ่งครับผม อ่ะนี่ครับนี่ลูกลูกเจ้าสั้นนะครับเด้อนี่ ลูกเจ้าสั้นแข้งขาใหญ่ๆนะครับ เอาถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสนใจครับมาเบิ่งอยู่หน้าคอกเพิ่นได้ครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อยสองตัวนะครับ มีแต่ตัวงามแข้งขาใหญ่ๆครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็เท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ